หลอนทุกคืน นิดเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักเก่าแห่งหนึ่งในเมือง หอพักนี้เป็นตึกเก่าที่สร้างมานานหลายสิบปีแล้ว นิดได้รับห้องที่อยู่ชั้นบนสุดของตึก แม้ว่าห้องพักจะเก่าและมีบรรยากาศแปลกๆ แต่นิดก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เธอแค่ต้องการหาที่พักราคาถูกเพื่อจะได้อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย คืนแรกที่เธออยู่ในห้องนี้ ทุกอย่างดูปกติ แต่เมื่อตกดึก กลับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากห้องข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงคนลากเก้าอี้บนพื้น และเสียงประตูเปิดปิดดังลั่น นิดรู้สึกหวาดกลัวและสงสัยเกี่ยวกับเสียงแปลกๆ ที่มาจากห้องข้างๆ แม้ว่าจะเป็นเวลาดึกแล้ว เธอตัดสินใจเดินออกไปสำรวจห้องนั้น แต่เมื่อเธอไปถึงประตูห้องข้างๆ กลับพบว่ามันถูกล็อกจากข้างใน ขณะที่เธอกำลังพยายามมองผ่านช่องประตูเล็กๆ จู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆข้างหลังเธอ นิดรู้สึกหวาดกลัวและสงสัยเกี่ยวกับเสียงแปลกๆ ที่มาจากห้องข้างๆ แม้ว่าจะเป็นเวลาดึกแล้ว เธอตัดสินใจเดินออกไปสำรวจห้องนั้น แต่เมื่อเธอไปถึงประตูห้องข้างๆ กลับพบว่ามันถูกล็อกจากข้างใน ขณะที่เธอกำลังพยายามมองผ่านช่องประตูเล็กๆ จู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆข้างหลังเธอ นิดพยายามเดินตามเงานั้นไป แต่เมื่อเธอไปถึงปลายทางเดิน เธอกลับเห็นร่างของหญิงสาวซีดเผือดที่มีผมยาวยืนอยู่ตรงหน้า ผีผู้หญิงจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่ไร้อารมณ์ นิดตกใจและพยายามหันกลับไปวิ่งหนี หลังจากที่นิดเผชิญหน้ากับผีผู้หญิง เธอพยายามถอยหลังกลับ แต่เท้าของเธอกลับรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ผีผู้หญิงยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าใบหน้าของเธอยังคงไร้ซึ่งอารมณ์ นิดพยายามหันหลังและวิ่งหนี แต่จู่ๆผีผู้หญิงก็เคลื่อนตัวมาหาเธออย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวของนิด เสียงนั้นเหมือนมีคนมากมายพูดพร้อมกันแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย เช้าวันต่อมา เพื่อนนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในหอพักสังเกตว่านิดไม่ได้ออกจากห้องเลยทั้งวัน เมื่อมีคนพยายามไปเคาะประตูห้องเธอ ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเปิดประตูเข้าไป พบเพียงห้องที่ว่างเปล่า เหมือนกับว่าไม่มีใครเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน นิดหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน และหอพักแห่งนั้นก็กลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่ในบางคืน มีคนยังคงได้ยินเสียงกระซิบและเสียงประตูเปิดปิดดังมาจากห้องของเธอ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องคืนหลอนในหอพักเก่า ฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ